เอโยสวัสดีครับทุกคน Good morning ตอนเช้าครับ ก็อยู่กันที่สนามบินนะครับ เป็นเวลา 6 โมงเช้าว่าวันนี้นะครับเราก็จะทำการไปที่ฟิลิปปินส์กันนะครับ เย้ เมื่อวานไปฟิตเนสมาด้วย แล้วก็เล่นไหล่มาเลยนอนลำบาก ตอนนี้อยู่ในโหมดประหยัดพลังงานครับทุกคน โอ้คนเข้าเยอะมาก
วันนี้พี่บอสจะโชว์กี่ชั่วโมง
โชว์นอนเหรอ
โชว์นอนกี่ชั่วโมง
โชว์นอนน่าจะวันนี้เล่นเต็มชั่วโมงครับ 3 ชั่วโมงเต็ม จริงวันนี้เราชิลๆเหมือนเขาเรียกว่าไปปรับตัวกับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมของประเทศฟิลิปปินส์ก่อน
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
น้องขอทาง น้องบอกว่ากรุณากำลังทำความสะอาด กรุณาขอทางให้หนูด้วยค่ะ ก็มองหาเลยไหนหนูไหนหนู โอเคครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ ฟิลิปปินส์เลยดีกว่า ขอตัวกระโดดวาร์ปก่อน 1 2 3 Good morning นะครับผมสำหรับเช้าวันที่ 2 นะครับผมพอเมื่อวานที่หายไปไม่ได้หายไปไหนนะครับ หายไปนอนนั่นเองครับผมทุกคน <laughs> ครับวันนี้เราก็มีกิจกรรมบางอย่างนะครับผมก่อนที่เราจะไปงานคอนเสิร์ตของวันพรุ่งนี้นะครับ เรากำลังจะไปที่ตึก ABS
BSCBN
CBN กันครับผมก็จริงๆวันนี้มีทำคอนเทนต์กับศิลปินนะครับผมชาวฟิลิปปินส์ที่เมืองฟิลิปปินส์นะครับ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกเลยนะฮะเดี๋ยวจะขอตัวไปเตรียมตัวแต่งหน้าทำผมก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนแต่งหน้าเสร็จครับ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงบ้างวันนี้นะครับผมต้องบอกกันเลยว่า วันนี้เนี่ยคือการที่มาฟิลิปปินส์ครั้งนี้เราไม่ได้มาแค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะครับเราก็มาแบบมีเดินสายสื่อเหมือนมาโปรโมทเพลงด้วยนะครับผมที่ฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราจะได้เจอกับพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เป็นศิลปินที่อยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ let's go ครับไปดูกันเลย
ข้างในใจที่
No care จะเป็นคนที่ไม่เคยต้องแพ้ใคร เธอและทำโลกใบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปคนคนเดียวที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว ตอนที่สายตาคู่นั้นมองที่ฉันยิ้มของเธอทำให้ใจสั่นแต่เธอคงไม่รู้ อย่าทำตัวแบบนี้ ถ้าฉันทนไม่ไหวจะทำอย่างไร เธอจะไปน่ารักกับใครอีกไหม สายตาเธอคู่นั้นให้เป็นฉันคนเดียวที่เธอจะมองได้ไหม 时间一点一点在，一点一点分不开，一点一点愁，爱就一点一点来。为什么我的心情不好不坏？时间一天一点过，一天一点都不会，一点一点愁，我就一种一种姿态。还没有发现你能令我色彩。I can't sleep every night, thinking all the night. 咖啡的就还是爱的方面，还是这样，还是那么世界。Time is too tight, and I think you are my life. เพราะสำหรับฉันมันมากมายจะสื่อความหมายให้เธอเข้าใจผ่านเสียงเพลง ขอบคุณที่เธอมีหัวใจ ที่ได้ยินเอาไว้กับใครสักคนรู้และได้เข้าใจ 영원히 사랑해요 รู้และได้เข้าใจ ว่าฉันจะรักเธอ ตลอดไป
ตอนนี้ก็แต่งหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันงานแล้วก็ผมจะเล่นแล้วอีก 10 นาทีก็ ตื่นเต้นมากครับสำหรับครั้งแรกก็จะเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยไป ทำไมมันตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นเพราะว่าอะไร แต่ตอนเนี้ยจะเริ่มกังวลแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นตอนเนี้ย
Mabuhay Philippines! Thank you so much, thank you so much. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย See you. บ๊ายบาย
ก็จริง ๆ มันมีหลายอย่างวันนี้ที่เกิดขึ้นคือเสียงหายคือมันไม่ได้ยินเสียงตัวเองเว้ยมันได้ยินเสียงตัวเองดังมากแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงแบบ backing track เลยครับ เสียงแบบ key note อะไรหายไปหมดเลยก็เลยแบบเปิดแล้วก็เลยร้อง จอยไปกับ
แต่ก็จอยไหม
แต่วันนี้ joy วันนี้ joy มากแล้วก็ เหนื่อยนะจริงๆคือเราร้องหลาย ๆ เพลงติดกันอ่ะ คือมันแบบคือเหมือนคอเรามันแห้งแล้วเราตื่นเต้นด้วยแหละเพราะว่าเราตื่นเต้นด้วยแหละเราเลยคอแห้ง
ใช้เวลาไปประมาณ 50 นาที
โอ้ What's your name?
BGYO.
Okay, one, two, three. This is the BGYO.
Boss!
Boy band in Philippines นะครับผมทุกคนนี้ก็คือทุกคนในนี้ก็คือ boy band ที่ฟิลิปปินส์นะครับชื่อวง BGYO นะครับผมไปติดตามกันได้นะครับที่ นี่ click ติดตามที่นั่งได้เลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามา introduce yourself.
Oh, BGYO Nick.
อ่านี่
BGYOJL.
J
Mickey.
Mickey.
My name is Jello.
Jello. อ่า my name is Boss.
โอเค นี่ก็คือเพื่อนใหม่ของผมนะครับ ผมก็ทุกคนน่ารักมาก ยังไงก็ฝาก BGYO ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็นี่ อย่าลืมกด
ไลฟ์
ต่อไป แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ ผมก็จะได้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อนะครับผมก็ครั้งหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ผมไว้เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย วันนี้ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ เจอกันนะ